ขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง แปด ที ซี ซี ไทยเคเบิลชาแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส หก ในระบบ ที ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับพี่เบนนี่
สวัสดีค่ะเด็กๆสนุกกันหรือเปล่าเมื่อวานนี้นะคะ ไปงานวันเด็กกันได้ไปที่ไหนกันมาบ้าง แล้วก็พี่เบนนี่อยากดูรูปเด็กๆจังเลย
ครับ วันนี้จริงๆแล้ววันเด็กก็ยังไม่จบนะครับ
อืม
เพราะว่าบางสถานที่เขาเปิดกันถึงสองวันด้วยกันนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่เบนนี่ขอทวนคำขวัญวันเด็กอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะว่า สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญา ควรรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยีนะคะ จำเอาไว้และไปสถานที่ต่างๆ ไปท่องให้พี่ๆเขาฟัง เราจะได้ของขวัญกลับมาบ้านด้วยนะ
ครับใช่แล้วล่ะครับ วันเด็กนะครับเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพอเลิกจากรายการเสร็จเนี่ยผมก็ไปสนามบินดอนเมืองด้วย
ค่ะ ว้าว แล้ววันนี้มีโอกาสได้ไปนั่งเครื่องบินแล้วเปล่าคะพี่ลีโอ
เมื่อวานนั่งไปแล้วครับ วันนี้ไม่มีแล้วล่ะครับพี่เบนนี่ วันนี้เนี่ยเขามีที่นี่ครับ
เอ้าเหรอ
สนามกีฬาแห่งชาติยังมีนะครับ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวพอเลิกรายการนะครับ
อ๋อ
ผมจะไปเยี่ยมเพื่อนๆซะหน่อยครับ
ไปให้เขาขี่คอเปล่า
ไม่ใช่ครับไปถ่ายรูปกับน้องๆนี่แหละครับที่เขาดินนะครับ
อ๋อ จ้าจ้าเด็กๆอยากไปพบพี่ลีโอนะคะ ไปตามสถานที่ที่พี่ลีโอว่าเลย แต่วันนี้ถึงตอนจบของพี่ไกรทองและพี่ชาละวันแล้ว ทั้งสองคนจะเป็นยังไงตะเภาแก้วจะขึ้นมาจากน้ำได้หรือเปล่า เราไปดูกันเลยค่ะ
ครับ ไปดูกันเลยครับ
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมาย สื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซน พบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆ ที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆ มากมาย และสนุกสนานไปกับคาราโอเกะ มีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี
จอยเป็นทั้งดาราและก็พิธีกรนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานก็ต้องเจอกับแสงแดดอยู่ตลอดเวลา แต่จอยก็ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะว่าจะมีสกินแคร์ตัวไหนนะคะที่สามารถจะช่วยดูแลผิวเราได้จริงๆค่ะ แต่ตอนนี้มีคำตอบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้ผิวเราเสื่อมสภาพนี่มีอะไรบ้างคะ
ด้วยมลภาวะด้วยความร้อนอาหารการกินการใช้ชีวิตทุกอย่าง คือมีทำให้ผิวเสื่อมสภาพได้หมดเลย
โอ้โห ปัจจัยเสี่ยงเยอะขนาดนี้เราจะมีวิธีการดูแลผิวของเรายังไงคะให้สวยใสไร้ริ้วรอยค่ะพี่ปุ๋ย
จริงคือหลายคนเนี่ยปล่อยให้ปัญหาเกิดแล้วก็มาแก้ คือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่การล้างหน้าดูแลผิวพรรณล้างหน้าให้ถูกขั้นตอนแล้วก็การบำรุงอย่าง eye cream เนี่ยบำรุงเฉพาะใต้ตา ซึ่งตรงนี้ไม่มีต่อมไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความบอบบาง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบำรุงพิเศษ day cream เนี่ยเป็นการบำรุงแต่ว่าไม่เข้มข้นมากเพราะเป็นกลางวัน แล้วก็มีกันแดด เอส พี เอฟ สิบห้า อันนี้ช่วยได้ night อันนี้คือสำคัญมากมีความเข้มข้น เพราะฉะนั้น night cream ต้องบำรุงได้อย่างล้ำลึกจริงๆ
หลังจากที่จอยได้ทดลองใช้ Timeless แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วริ้วรอยก็ลดลงด้วยค่ะ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ จอยก็มั่นใจค่ะว่ามีผู้ช่วยดูแลผิวที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
จะเอ้ยกล้องวงจรปิดนี่หว่า
เน็ตผู้นำด้านกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง ทั้งกล้องมาตรฐาน Regular Camera กล้องโดม Dome Camera กล้องอินฟราเรด Infrared Camera กล้อง Speed Dome Camera และอุปกรณ์กล้องวงจรปิดทุกชนิด อินเน็กใช้เทคโนโลยีคุณภาพสูงจากโซนี่ให้ภาพคมชัดระดับ เอช ดี แข็งแรง ทนทาน ติดตั้งง่าย ชัดเหมือนดูหนังจากแผ่น ดี วี ดี ต้องอินเน็กติดต่อตัวแทนจำหน่ายบริษัท
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บใจนัก ไม่นึกเลยว่าจะมีอาวุธอะไรทำร้ายข้าได้เจ้าไกรทองมันช่างร้ายกาจจริงๆ นี่แปลว่า อาคมเขี้ยวเพชรถูกทำลายแล้วเหรอเนี่ย ข้าจะทำยังไงกันดี มันต้อง มันต้องตามลงมาแน่ๆไม่ได้การแล้ว ข้าต้องจัดการอะไรสักอย่างแล้ว นึกได้แล้ว
เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะไว้จริงๆเลยนี่ขนาดบาดเจ็บนะเนี่ย แต่คงไปไหนไม่ได้ไกลหรอก คอยดู วันนี้ ต้องจัดการเจ้าชาละวันให้ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่หยดเลือดนี่ ดีละ ตามรอยนี่ไปดีกว่า เสร็จละ อ๋อ รอยเลือดมาอยู่ตรงนี้ แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แน่ <laughs> ดีละ ชาละวันแกไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเฮ้ยอย่ามัวแต่ซ่อนอยู่เลยนะ ท่อที่ท่าเจ้าก็ขี้ขลาดนี่เองกลัวตายจะต้องหลบซ่อนเชียวเหรอฮะ <laughs> ไหนคุยนะคุยหนาว่าเป็นเจ้าแห่งจระเข้ไงแล้วไงถึงได้หลบซ่อนข้าขนาดนั้นน่ะว่าไงล่ะจะยอมแพ้แล้วออกมาดีๆหรือจะให้ข้าเนี่ยเขาไปลากตัวเจ้าออกมาฮะ
เฮ้ยไม่ต้อง ข้าอยู่ทางนี้แล้วฮึม
อ้าวเฮ้ยตะเภาแก้ว
ไม่ใช่นี่ตะเภาทองเจ้าจงวางอาวุธซะไม่งั้นข้าจะฆ่านางให้ตาย
เฮ้ยน้อยจะขี้ขลาด ถ้าแน่จริงก็ปล่อยตัวผู้หญิงก่อนสิไฟ
ฮึมเรื่องอะไรเล่า
เฮ้ย
เร็ว ข้าบอกให้วางอาวุธไง วางลง ไม่งั้นนางนี่ตายแน่ฮะ อืม ฮะ อืมดีมาก <laughs> อย่าได้คิดสู้นะ เพราะถ้าเจ้าสู้ข้า ข้าก็จะฆ่านางนี่ซะ <laughs> นี่นะ
เฮ้ย
อึดนักเหรอ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
หน่อยนี่นะ
ทำไมไม่สู้ล่ะ ไม่ต้องห่วงข้าจัดการมันให้ได้เลย
เงียบเถอะนะ นี่โอ้โหโอ้นี่นะเฮ้ย
นี่เนี่ย อ้า อ้า
ฮะตะเภาทอง เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเฮ้ย เจ้า จะทำร้ายแม้กระทั่งผู้หญิงอะ
นี่ข้าไม่สนหรอกก็นางอยากมากัดข้าทำไมล่ะฮะ
เฮ้ย ถ้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เตรียมตัวรับความพ่ายแพ้ได้แล้วกระสุนพลังเพลิงฮิตยา
อ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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  อ่ะ
เจ้าเป็นยังไงบ้างตะเภาทอง
ไม่เป็นไรจ้ะแล้วชลวันไปไหนล่ะ ท่านต้องระวังให้ดีนะเพราะมันเจ้าเล่ห์เหลือเกิน สงสัยว่าคงจะหลบไปเอาอาวุธอะไรมาจัดการกับท่านอีกแน่เลย
คงไม่แล้วล่ะเพราะโน่นไงสลบไปแล้ว
จริงเหรอ ขอบคุณท่านมากนะที่มาช่วยข้า ว่าแต่ท่านเถอะเป็นอย่างไรบ้างเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อ ก็นิดหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรหรอก มันยังไกลหัวใจอีกเยอะ โอ้โอ้โอ้ยเจ็บเหมือนกันนะโอ้ย
ปากเก่งจริงๆเลย
คือ
แล้วทำไมท่านไม่ฆ่ามันล่ะ
คือร่างกายของข้ามันบอบช้ำเกินกว่าจะจัดการได้ แต่ไม่ต้องกังวลหรอกข้าจะใช้คาถากักขังมันไว้ที่ถ้ำนี่แหละเอาละ เจ้าถอยหลบมาทางนี้ก่อนนะ โอม เพียง เรียบร้อย <laughs> ข้ารับรองว่ามันจะไม่สามารถออกไปเพ่นพ่านอาละวาดไล่ล่าผู้คนได้อีกต่อไปแล้ว
แล้วเราจะออกจากถ้ำนี้ได้ยังไงล่ะ
<laughs> จะไม่ต้องกังวลนะ ข้าลงมาหาเจ้าได้ก็ต้องพาเจ้าออกไปได้สิ เอาละ ตามเข้ามาทางนี้มาเร็ว
อ๋อ
ระวังนะ
ทางไหนอะ
ฮิต อ่า เอาละ คราวนี้จะได้กลับบ้านกันสักที
อืมเฮ้ยทำไมหายไปนานนักนะ รู้ว่าพ่อไก่ทองจะไม่รอดซะแล้วอ่ะอืม
อ้าวอ้าวปากนะปากดูพูดก็สินี่แม่
อืม ทำไมอ่ะ
เมื่อตะกี้เนี่ยแม่ก็เห็นมันก็พ่อนะว่าเจ้าชลวันนะมันถูกหอกวิเศษของพ่อไกรทองแทงเข้าไป
อืม
มันเพ่นแนบหายไปเลย
ก็ก็นั่นแหละแต่นี่มันหายไปนานเกินอ่ะไม่รู้ว่าเป็นแผนของไอ้เคมันหรือเปล่า มันอาจจะหลอกให้ไปบ้านของมันนะนะแล้วก็เอาพวกสมุนมารุมก็ได้นะพ่อนะอืม
อืมความจริงแม่พูดก็มีเหตุผลนะ
อืม
เฮ้ย อย่างนี้ก็แปลว่าพวกไก่ทองนะแพ้แล้วสิเนี่ย
พ่อจ๊ะแม่ดูนั่นสิ
อืมอะไร
ฮะ โอ้
อืม โอ้โห
อัชชา
โอ้ย วีรบุรุษอ๋อ
เหมือนฝันชโยโหหิวสำเร็จแล้วพอไก่ทองทำสำเร็จแล้วโอ้
อืม นั่นตาแม่ไม่ฝาดใช่ไหมนั่นตะเภาทองตะเภาทองยังไม่ตายอ่ะ ดีใจ
<laughs> ใช่จ้ะแม่ตะเภาทองจริงๆด้วย
พ่อไก่ทองฉันเก่งจริงๆนะ
ใช่แล้ว
ขอบใจนะจ๊ะที่พาตะเภาทองกลับมาได้ มปลื้มแล้วปลื้มอีกอืม
นั่นสิแล้วก็ยังปราบไอ้เข้สำเร็จด้วย
อืม
<laughs> เออนี่เราจะจัดงานมงคลกันเมื่อไหร่ดีล่ะ
อืม งานมงคลอะไรเหรอพ่อ
อ้าวก็รับขวัญลูกสาวเราแล้วที่สำคัญนะจัดงานแต่งงานให้กับพ่อไกรทองกับตะเภาแก้วไงเอาพรุ่งนี้ซะเลยดีไหมล่ะฮะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
งานช้างอย่างเงี้ยเจ้าสาวต้องมีเวลาเตรียมตัวให้นานๆหน่อยรู้ไหม
เออจะต้องไปเตรียมตรงเตรียมตัวอะไรฮะ
เออเออนั่นสิจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้ละมั้ง <laughs>
อ้าว รู้ว่าพ่อไกรทองไม่อยากจะแต่งงานกับลูกสาวข้า
อ๋ออ๋อเปล่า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 ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ <laughs> เออโอ้ยเกือบ
อืม งั้นก็แล้วไป เพราะข้าอยากจะยกลูกสาวทั้งสองคนให้พ่อไกรทองดูแล
โอ้ยดีจ้า
เป็นไง
คนเก่งๆดีๆอย่างพ่อไกรทองนี่แหละที่จะดูแลลูกสาวข้ามีความสุขได้
สองชั้นเจ้านะโชค
โอ้ยพ่อตาน้ำใจงาม
จริงไหมล่ะจ๊ะแม่
โอ้ยจริงถูกต้องถูกชัวร์ถูกอยู่แล้วเออเออแต่แม้ว่าตอนนี้เรารีบขึ้นเรือนกันก่อนดีกว่านะจ๊ะถ้าทางพ่อไกรทองคงอยากจะพักผ่อนมากกว่า
แม่ยายก็งาม
อืม
จริงไหม
ใช่แล้ว งั้นแล้วก็รีบขึ้นเรือน
ไปเลยจ้ะ
ไปจ้าพ่อตา
พักผ่อนกันเถอะ
ไปเลย
แม่ยาย ไปจ้า
ลูกเขย
เขิน
ก็จบไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ นิทานปราลัมประราของเราใช่ไหมคะพี่ลีโอ
ครับเรื่องราวมันๆนะครับอย่างพี่ไก่ทองกับป้าป๋าชลาวันนะครับ
ค่ะ และยังมีการ์ตูนสนุกๆอีกมากมายจาก จี เอ็ม ตูนนะคะ และในวันนี้ยังมีเรื่องสนุกๆของเจ้าชินตัง เขาบอกว่าเขาจะไปหว่านเมล็ด หว่านเมล็ด ไม่รู้ทำอะไร ไปดูกันดีกว่า
ครับไปดูดีกว่าครับงานอะไรเนาะอยากรู้จังเลย
อืม
พบกับสุดยอดการ์ตูนนิทานพื้นบ้านแสนสนุกสุดหรรษาที่จะพาน้องๆหนูๆท่องไปในโลกแห่งนิทานและจินตนาการ พร้อมรับความรู้และคติสอนใจในแบบฉบับนิทานพื้นบ้าน มีให้เลือกมากมายในรูปแบบ วี ซี ดี และ ดี วี ดี
ตอนหว่านเมล็ด
กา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 กสวัสดีจ้ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทุกคนจะมาหว่านเมล็ดกันนะจ๊ะ ค่ะ
ผีร้ายออกไปโชคลาภเข้ามา
ชินจังนั่นมันโปรยถั่วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกกำลังหว่านเมล็ดอยู่อ่ะผีร้ายออกไป
ที่ว่าเมล็ดเนี่ยเมล็ดอะไรเหรอจ๊ะ
เมล็ดทานตะวันโชคดีเข้ามา
นั่นเป็นของที่ครูเอามาเมล็ดทานตะวันไม่ใช่เหรอ
เมล็ดนั่นแหละผีร้ายออกไป
เดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ยจริงๆเลยนะเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเผลอแป๊บเดียวเราเป็นไม่ได้เลยนะเราเนี่ย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ครูไม่ได้ชมเธอเลยนะ เอาทุกคนเอาพลั่วเล็กมาจากบ้านกันหรือเปล่าจ๊ะ ค่ะ ชินจังละจ๊ะ ลืมเอามาเหรอ
ครับ
<laughs> อีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ต้องสนใจมากขนาดนั้นก็ได้
อย่างเธอเนี่ยต้องสนใจให้มากหน่อยเพราะปกติก็เฉยชาอยู่แล้ว
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ชมนะ อืมช่วยไม่ได้จะเอาพลั่วสำรองให้ยืมก่อนแล้วกัน
งั้นจะช่วยทำเป็นขอยืมให้กันแล้วกัน
เวลายืมของคนอื่นต้องไม่พูดกรุณาให้ยืมหน่อยไม่ได้ไม่ใช่เหรอฮะ
งั้นเหรอ คุณครูโยชินางะครับ
ค่ะชินจัง
ไม่พูดว่ากรุณาให้ยืมหน่อยไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ
เอ้ยช่างเถอะมีอยู่ที่ห้องพักครูนะไปเอามาซะเลยนะเชิญเลยจ้ะไปเอามา
ครับ
ถ้าไม่รู้ที่แล้วก็ลองถามครูใหญ่ดูก็ได้นะ
ครับ กลิ่นหอมน่ากินจังเลย หอม หอมหอม
อะไรจ้ะทุกคนมารวมกันทางนี้นะอ่า ทางนี้จ้ะ ชินจังทางนี้จ้ะ
ฮะ
นี่คือวิตามินที่จะทำให้ดอกไม้หรือต้นไม้เจริญเติบโตนะจ๊ะ ทำปุ๋ยจากซากใบไม้แห้งแล้วก็เอาไปผสมกับดินด้วยล่ะ
อ๋อ
แหมรู้เรื่องดีจังเลยนะเรื่องแค่นี้มันธรรมดาอยู่แล้วครับอ๋อเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นกรุณาใช้พลั่วตักผสมกับดินที่จะใช้ปลูกดอกไม้นะ
ครับ
ชินจังเธอถืออะไรอยู่จ๊ะ
แล้วคิดว่าอะไรล่ะครับ
นั่นมันเป็นทัพพีแบนไม่ใช่เหรอ
ปิ้งปองถูกต้อง
ไม่ใช่ถูกต้องเลยไม่ใช่เหรอ
ฮะแล้วนี่ไม่ใช่ทัพพีแบนหรอกเหรอ
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจ้ะ
ก็
ครูบอกว่าให้ไปเอาพลั่วมาไม่ใช่เหรอ
ทัพพีแบนนี่นา ทัพพีแบน
นี่ตั้งใจฟังคนเขาพูดหน่อยสิทำไมถึงเอาทัพพีแบนมาฮะ
ก็เพราะว่าคุณป้าโภชนาการบอกว่าให้เอาไอ้นี่มา
คุณป้าโภชนาการ ชินจังอาหารกลางวันวันนี้เป็นอะไรเหรอ
ก็ของที่อร่อยมากเลยชิจูไงอ่ะ
น่าอร่อยเลยจ๊ะ
แต่ว่าใส่แครอทด้วยอ่ะ
อ๋อชิมมาแล้วล่ะสิใช่ไหมะ แล้วไปทำอะไรที่ห้องโภชนาการนั่นล่ะ
เออ ก็หลายๆอย่าง
ฮ่าฮ่าฮ่าโถ
โอ้รสชาติไม่เร็ว
โถเอ้ยนี่ทำหลายอย่างใช่ไหมะ พลั่วน่ะอยู่ที่ห้องพักครูไม่ใช่หรือจ๊ะ
ห้องพักครูโอ้ใช่ห้องโภชนาการกับห้องพักครูมันอยู่ใกล้ๆกันน่ะ เออช่วยไม่ได้
อ่าช่วยไม่ได้
อืม โอ้ชินโนสุเกะคุง
โอ้ กำลังตามหาอยู่เลยนะลูกพี่ใหญ่
โอ้โอ้โอ้ไม่ต้องเสียงดังก็ได้เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอฮะ
ว่างอยู่เหรอ
เออเออเออก็ ไม่ได้ว่างอะไรนี่เออ ไม่ได้ว่างหรอกนะ
งั้นก็ยุ่งอยู่เหรองั้นก็ช่างเหอะ
น่านะตอนนี้งานไม่ยุ่งแล้วก็ได้ถ้ามีธุระแล้วก็กรุณาพูดออกมาได้เลย
คือว่านะลูกพี่ใหญ่
นะเออเออเพราะฉะนั้นมีอะไรก็ลองพูดออกมาสิ
นี่ ใช้เวลาไปเอานานมากเลยนะพลั่วได้ไหม
เออ
หาไม่เจออย่างนั้นเหรอจ๊ะ
หาไม่เจอเลยอ่ะ
อ้าว แล้วครูใหญ่เหรอจ๊ะ
ครูใหญ่ก็สบายดี
อ๋อเหรอโอ้ยถ้าจะเสียเวลาเปล่าสินะเนี่ย นี่ไม่ต้องไปแล้วจ้ะจะเอาของครูให้ยืมก็แล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะบอกซะตั้งแต่แรกไม่ต้องยุ่งอ่ะ
พูดอย่างเงี้ยเลิกให้ยืมดีไหมเนี่ย
โอ้โห นี่มันพวกของผู้ใหญ่แน่
ดีนะยายดีจังเลย
อืม
ของฉันนะนะนี่อย่างนี้เฮ้
ให้ยืมเท่านั้นนะอย่าเอากลับบ้านไปล่ะรู้ไหม
ขี้เหนียวจริงๆเลยนะคุณโยชินางะเนี่ย
ช่างเถอะน่ะเธอเองก็มาทางนี้แล้วก็มารีบทำเขาสิ
ครับ จะต้องทำยังไงมั่งฮะ
ก็เอาปุ๋ยผสมลงในดินแล้วก็ใส่ลงไปในแปลงดอกไม้
โถ่เรื่องแค่นี้เอง
แค่นี้เองนะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเริ่มเอาเมล็ดทานตะวันหว่านกันเลยนะ ใช้นิ้วทำดินให้เป็นรูด้วยนะจ๊ะเด็กๆแล้วก็นี่นะเอาเมล็ดทานตะวันใส่ลงไปนะ
อืมเป็นรูเป็นรู
เอาที่เหลือก็รดน้ำนะจ๊ะ พอรดน้ำเสร็จแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จจ้า คาสมะคุงขอโทษนะจ๊ะช่วยเอาฝักบัวรดน้ำไปใส่น้ำให้หน่อยนะครับ
ผมก็ไปด้วย
ตอนนี้จะต้องระวังอย่าเข้าไปในแปลงดอกไม้อย่างเด็ดขาดเลยนะ อ๋อ นี่ไม่ใช่ที่นี่เหรอที่รดน้ำฝักบัวรดน้ำ
เออถึงไม่มีฝักบัวรดน้ำแต่มีสายยางก็รดได้
เอาละจ้าล้างมือแล้วก็กลับไปที่ห้องเรียนกันนะจ๊ะ
ครับ
เอ๊ะคาสมะคุงนี่ช้าจังเลยนะเอ๊ะ รู้ที่วางฝักบัวรดน้ำหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยที่นี่ก็ไม่มีอ่ะแล้วมันไปอยู่ที่ไหนคาสมะคุง ขอโทษนะจ๊ะเรื่องรดน้ำน่ะเดี๋ยวครูค่อยทำทีหลังเองนะจ๊ะ หืม
โอ้โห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  ฮะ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  ฮะ
ตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะหยุดดิหยุดหยุด
แหลงดอกไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำยังไงก็ไม่ยอมหยุดเลยอ่ะเฮ้ยน้ำมันแรงอ่ะเฮ้ยหยุดดิหยุดดิหยุดหยุดนะ โธ่ กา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  จบครับ
ค่ะหว่านเมล็ดก็คือการหว่านเมล็ดเพื่อให้ต้นไม้ก่อเกิดเติบโตขึ้นมาเป็นดอกไม้สวยๆไงคะ
ใช่แล้วครับการปลูกพืชนะครับก็ต้องอย่าเล่นแบบเจ้าชินจังนะครับมันไม่ถูกนะครับเพราะว่าเมล็ดนั้นบอบบางนะครับต้องเอาน้ำพรมๆลดๆเอาเบาๆนะครับ
เพราะว่าความไม่รู้ของเด็กน้อยนะคะเอาสายยางไปฉีดมันก็เลยลดหกเลอะหมดเลย
ใช่แล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะเย็นเอาน้ำมาลดกันเดี๋ยวจะป่วยซะก่อนนะจ๊ะ
จ้าระวังกันด้วยนะคะเด็กๆนะคะและก็วันนี้นะคะอย่าลืมเตรียมตัวแต่พี่เบนนี่ว่าบางโรงเรียนเนี่ยอาจจะไหว้คุณครูตั้งแต่วันศุกร์แล้วเนาะแต่บางโรงเรียนอาจจะไหว้วันพฤหัสเออแล้วก็วันอังคารที่จะถึงนี้เอาเป็นว่าไม่ว่าจะไหว้วันไหนเราก็เคารพคุณครูจากหัวใจของเรานะคะ
ใช่แล้วล่ะครับเพราะว่าในวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้วันไหนก็แล้วแต่ครับก็จะเป็นวันครูนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับน้องๆหนูๆก็สามารถที่แสดงการมีสัมมาคารวะสักการะครูบาอาจารย์ได้นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับโดยการใช้ดอกหญ้าไอใช้หญ้าคา
ครับ
ดอกเข็ม
ครับ
ดอกมะลิ
อืม
ครับดอกผักคะน้าก็ดอกผักกาดใช้ไม่ได้นะครับ
เอาเหรอเห็นพี่ว่าบางโรงเรียนตอนนี้เขามีการจัดพานรูปแบบสวยงามนะเอาเอามาประดับประดับกันเป็นการทำจากใจคุณครูรับหมดละค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่น้องๆควรจะทำแล้วก็จดจำทำไว้นะครับเป็นการระลึกถึงครูบาอาจารย์นั่นเองครับ
ค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะพี่เบนนี่นะคะขอส่งใจนะคะให้คุณครูทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมั่งมีเงินทองนะคะกลับไปมีกำลังแรงกายกลับมาสอนและให้ความรู้กับเด็กๆน้องๆหนูๆของพี่เบนนี่ให้ฉลาดและเป็นผู้ใหญ่ที่เติบโตที่ดีด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่เบนนี่
ค่ะพี่เบนนี่ขอขอบคุณนะคะ จี เอ็ม ตูนค่ะ และ เอ็ม ที ไอ
ครับผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่สามารถช็อปได้เลยใน
ค่ะ
เทรนดี้ช็อป ดอท ซี โอ นั่นเองครับ
ค่ะ และเออ มีอีกอย่างหนึ่งสิคะพี่ลีโอ
ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
อืม
อี บิกไทยแลนด์ ดอท คอม นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เว็บไซต์ดีๆที่คุณหาซื้อผลิตภัณฑ์ไปเปลี่ยนแปลงบ้านของคุณให้เป็นบ้านที่ทันสมัยได้ด้วยครับ
ครับ และพบกันใหม่นะคะ เวลาดีๆแบบนี้สัปดาห์หน้าทุกเสาร์และอาทิตย์พบกับพี่ลีโอและผองเพื่อน เราทั้งหมดไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง